นี่คือใบมีดที่ผ่านการใช้งานนะครับ ฟันต้นข่อย มันจะมีคราบยางติด เอาออกยาก ใช้สไลด์ขัดก็ไม่ค่อยจะออก วิธีของผมง่ายๆเลยครับ ยานวด ยาหม่อง พวกยานวดหรือยาหม่องอะไรพวกนี้มันจะเอาคราบเหนียวๆออกได้ ยางขนุนก็เอาออกได้ คราบพลาสเตอร์แปะแผลก็เอาออกได้หมด สติกเกอร์ที่ทิ้งคราบเหนียวๆออก อันนี้เอาออกได้หมด ง่ายๆ ผ้าเช็ด อันนี้ก็จะเป็นคราบ สนิม เดี๋ยวปัด ด้วยผ้าสกอตไบรท์ ส่วนเหนียวๆไม่มีแล้ว ไม่มียางเหนียวๆแล้วครับ